ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
แน่นอนเฉินเซี่ยงตระหนักดีว่าสุยเชิงเซียงและพี่น้องของนางไม่ได้กลัวตายและเขาไม่เคยสงสัยในคำพูดของพวกนางเลย ข้ารู้ว่าพวกเจ้าไม่กลัวตายแต่พวกเจ้าไม่พึงตายอย่างไร้ค่า เฉินเซี่ยงพยักหน้าเอาเถอะหากพวกเจ้าคิดว่ามันเป็นชะตากรรมของตนข้าก็หวังให้พวกเจ้าเสริมสร้างความแข็งแกร่งเพื่อท้าทายชะตากรรมนั้น หญิงสาวทุกนางตระหนักดีว่าหากไม่ได้เฉินเซี่ยงช่วยเหลือพวกนางทั้งหมดจะต้องตกตายอย่างน่าอัปยศเพราะถูกเหล่าอสุรกายชั่วย่ำยีก่อนลงมือฆ่าทิ้ง พวกเราทั้งหมดจะพยายามอย่างหนักเพื่อปลุกพลังเลือด สุยเซียนหญิงชูกำปั้นและกล่าวอย่างมุ่งมั่นมีเพียงพลังเลือดในร่างกายของพวกเราเท่านั้นที่จะต่อกรกับปีศาจอยู่เสวียพวกนั้นได้ อาหญิงพวกเราควรเริ่มการบ่มเพาะทันที สุยเชิงเซียงกล่าวจะเห็นได้ว่าพวกนางมีความกระตือรือร้นอย่างมาก เฉินเซี่ยงส่งตัวพวกนางกลับเข้าสู่หอคอยปีศาจเร้นลับและขอให้น้องสาวเสี่ยวจิงเปิดตัวมหาข่ายพลังจากแก่นดาราภายในเพื่อให้หญิงสาวพวกนั้นได้ดูดซับพลังงานจากแก่นดาราและใช้มันในการบ่มเพาะ พี่ใหญ่ผู้เชี่ยวชาญหญิงเหล่านี้มีความตั้งใจแน่วแน่พวกเราไม่สามารถก้าวก่ายหรือโน้มน้าวการตัดสินใจของพวกนางได้เลย น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวสิ่งที่พวกเราพอจะทำได้ก็คือการสนับสนุนและพูดคุยกับพวกนางเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับสายเลือดตระกูลเทพยุเสวีย เฉินเซี่ยงไม่เกี่ยงที่จะต้องให้การสนับสนุนการบ่มเพาะของหญิงสาวเหล่านี้แต่เมื่อคิดว่าพวกนางจะเข้าต่อสู้กับปีศาจอยู่เสวียเขาก็รู้สึกไม่ยินดีนัก ในเวลานั้นตราหยกสื่อสารของเขามีสัญญาณติดต่อมาจากฮังเจียนเทียน เจ้าอันธพาลน้อยสมาพันธ์เทียนกู่ได้เรียกประชุมสมาชิกหลังจากที่กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวได้รู้เรื่องปีศาจอยู่เสวียพวกเขาก็จริงจังกับเรื่องนี้มากโดยที่มีระดับอาวุโสของกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วย ฮังเจียนเทียนกล่าว อาวุโสกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวก็เข้าร่วมการประชุมด้วยหรือนี่ เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจเนื่องจากเขารู้ว่าสมาชิกกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวระดับอาวุโสล้วนแล้วแต่มีหน้าที่สำคัญต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นการที่มีอาวุโสกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างมาก ใช่ พวกเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการปกป้องดาวเทียนกู่ หากสูญเสียดาวเทียนกู่ไปพวกเราทั้งหมดจะต้องถึงฆาต หังเจียนเทียนกล่าว ท่านอาจารย์กลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวไม่สามารถเคลื่อนไหวในโลกันเทียนกู่ชั้นที่หนึ่งได้มากนักไม่อย่างนั้นพวกเขาจะต้องเผชิญกับความทุกข์ตรมที่ร้ายแรง เฉินเซี่ยงกล่าวสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้นั้นก็คือการสนับสนุนพวกท่านเหล่าสมาชิกสมาพันธ์เทียนกู่ซิง ใช่พวกเราทุกฝ่ายได้รับการสนับสนุนทรัพยากรมากมายคนพวกนั้นใจกว้างกับพวกเรามาก ฮังเจียนเทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มปัจจุบันสามารถกล่าวได้ว่าพวกเราไม่ขาดแคลนทรัพยากรในการพัฒนาด้านต่างๆแต่ถึงกระนั้นพวกท่านก็ยังไม่สามารถพัฒนาได้เร็วนัก และในอนาคตอันใกล้วิหารกาลเวลาจะต้องสร้างปัญหาในดาวเทียนกู่หากมีความแข็งแกร่งไม่มากพอ ก็เป็นเรื่องยากที่จะยับยั้งปัญหาได้ทันควัน เฉินเซี่ยงกล่าว ก็จริงอย่างเจ้าว่าเห็นทีข้าจะต้องหารือกับพวกเขาในเรื่องนี้ ฮังเจียนเทียนกล่าวพวกเขาน่าจะมีวิธีช่วยให้พวกเราเสริมสร้างความแข็งแกร่งได้เร็วขึ้นด้วยสถานการณ์ณตอนนี้พวกเขาควรจะเห็นด้วยกับพวกเรา เฉินเซี่ยงเองก็รู้สึกว่าการสนับสนุนจากกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวในตอนนี้ยังไม่เพียงพอและกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวสมควรให้การสนับสนุนได้มากกว่านี้ หลังจากพูดคุยกับฮังเจียนเทียนเรียบร้อยดีแล้วเฉินเซี่ยงก็ติดต่อหาหลิงชูทันที เจ้าลูกศิษย์ปัจจุบันกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวของเจ้าได้เตรียมการอย่างไรบ้าง บอกตามตรงว่าสมาพันธ์เทียนกู่ซิงยังอ่อนแอเกินไปพวกเราไม่สามารถเอาชนะวิหารกาลเวลาและขุมกำลังแนวร่วมของพวกมันได้ง่ายๆยิ่งมีปีศาจอยู่เสวียด้วยแล้วมันก็ยิ่งแล้วใหญ่ ท่านอาจารย์ผู้อาวุโสของเราก็กำลังหารือกันในเรื่องนี้หลิงชูกล่าวพวกเขากำลังพิจารณาว่าควรจะให้การสนับสนุนพวกท่านในระดับสูงกว่านี้ดีหรือไม่ งั้นหรือแล้วมีแนวโน้มถึงข้อสรุปอย่างไร เฉินเซี่ยงถามเขาไม่ได้แปลกใจถึงการสนับสนุนระดับสูงของกลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวเพราะมันเป็นสิ่งที่คาดเดาไว้ก่อนแล้ว เบื้องต้นก็มีแนวโน้มว่ากลุ่มผู้อาวุโสจะให้พวกท่านได้ฝึกฝนตามวิธีเฉพาะของร่างวิญญาณดวงดาวหลิงชูกล่าวน้ำเสียงของเขาบ่งบอกถึงความตื่นเต้นเล็กน้อยท่านอาจารย์ท่านอาจยังไม่รู้ว่าการฝึกฝนตามวิธีเฉพาะนี้สามารถเพิ่มพูนความแข็งแกร่งได้ในช่วงเวลาสั้นๆเพราะมันเป็นการบ่มเพาะในแก่นพิภพแห่งเซียน แก่นพิภพแห่งเซียน เฉินเซี่ยงถาม ดาวเทียนกู่เป็นเพียงทางผ่านกล่าวคือแกนกลางของดาวเทียนกู่ถูกใช้เชื่อมต่อกับสถานที่นั้นหลิงชูกล่าวจริงๆแล้วข้าเองก็ไม่รู้หรอกว่าแก่นพิภพแห่งเซียนเป็นสถานที่แบบไหนกันแน่ข้ารู้เพียงแค่ว่าการจะเข้าถึงที่นั่นจะต้องเดินทางผ่านแกนกลางดาวเทียนกู่เข้าไป เข้าใจแล้วตอนนี้ข้าหวังว่าสมาชิกสมาพันธ์เทียนกู่ซิงทุกฝ่ายจะได้รับสิทธิ์ให้เข้าบ่มเพาะพลังในแก่นพิภพแห่งเซียนมิฉะนั้นพวกเราจะไม่มีทางต่อกรกับปีศาจอยู่เสวียได้และมันค่อนข้างแน่ชัดว่าวิหารกาลเวลาไม่มีปัญญาเอาชนะปีศาจอยู่เสวีย เฉินเซี่ยงกล่าวหากว่าปีศาจพวกนั้นมาถึงดาวเทียนกู่พวกมันจะต้องออกอาละวาดและกลืนกินสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ข้าเองก็คิดเหมือนท่านต่อให้เทพอศูนย์เต่ามังกรเข้าต่อต้านแต่ก็เกรงว่าพวกเขาจะไม่สามารถต้านทานปีศาจพวกนั้นได้นานนักหลิงชูถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ถึงแม้เทพอสูรเต่ามังกรจะยิ่งใหญ่และทรงพลังแต่หลิงชูก็มองว่ายังไม่ขนามือพวกปีศาจอยู่เสวีย เฉินเซี่ยงเป็นคนที่เห็นกับตาว่าปีศาจอยู่เสวียมีความแข็งแกร่งมากและที่สำคัญพวกมันมีความสามารถในการกลืนกินอันน่าสะพรึง หากพวกปีศาจอยู่เสวียได้ปิดล้อมเทพอสูรเต่ามังกรเทพอสูรเต่ามังกรก็อาจถูกกัดกินจนไม่เหลือซาก เฉินเซี่ยงเข้าพักอยู่ในดารา6วิถีผ่านไป2วันก็มีข่าวจากหลิงชู ท่านอาจารย์ผู้อาวุโสได้ข้อสรุปแล้วเนื่องด้วยปีศาจอยู่เสวียเป็นภัยร้ายพวกเขาจึงตัดสินใจว่าจะให้สมาชิกสมาพันธ์เทียนกู่ซิงแต่ละฝ่ายคัดเลือกผู้เชี่ยวชาญเข้าบ่มเพาะในแก่นพิภพแห่งเซียนหลิงชูกล่าวนอกจากนี้ผู้อาวุโสยังวางแผนจะขยายรกรากในดาวเคราะห์ดวงอื่นเนื่องจากพวกเราจำเป็นต้องควบคุมการพัฒนาของดาวดวงอื่นๆข้ารู้สึกว่าพวกปีศาจอยู่เสวียก็ต้องการควบคุมดวงดาวเช่นกันการปกป้องดวงดาวอื่นๆเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆเฉินเซี่ยงพยักหน้ายามนี้เขาพอจะสบายใจได้เปลาะหนึ่ง หากกลุ่มร่างสติวิญญาณดวงดาวมีการเคลื่อนไหวในด้านอื่นสมาพันธ์เทียนกู่ซิงก็จะไม่ต้องแบกรับความกดดันมากเกินไปเพราะหากสูญเสียการควบคุมดาวเทียนกู่พวกเขาก็ยังสามารถย้ายรกรากไปยังดาวดวงอื่นได้ เมื่อจบการสนทนากับหลิงชูเฉินเซี่ยงก็ตัดสินใจเดินทางไปยังดาวเทียนกู่มุ่งตรงเข้าสู่ที่พำนักของฮังเจียนเทียนในวิหารท้าพิภพ เขาขอให้ฮังเจียนเทียนช่วยทำการเสี่ยงทายถึงอนาคตของปีศาจอยู่เสวีย การเสี่ยงทายของฮังเจียนเทียนครั้งนี้มีเงื่อนไขสูงมาก เขาต้องใช้เวลาหลายวันและสูญเสียพลังชีวิตไปมหาศาลแต่ท้ายที่สุดตาเฒ่าฟั่นเฟือนก็ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เฉินเซี่ยงที่เห็นอาจารย์ของตนลืมตาก็รีบนำไขกระดูกศักดิ์สิทธิ์และผลโลหิตโลกันคุณภาพสูงออกมาเพื่อช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตของฮังเจียนเทียน ได้ความอย่างไรหรือท่านอาจารย์ เฉินเซี่ยงเอ่ยถาม ปีศาจพวกนั้นครอบครองแก่นดาราจำนวนมาก ปัจจุบันพวกมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตระกูลเทพยุเสวียให้กลายเป็นดินแดนที่ยิ่งใหญ่และในไม่ช้าพวกมันจะออกอาละวาดในแดนอัคคีเพื่อกลืนกินดวงดาวต่างๆฮังเจียนเทียนถอนหายใจสมาพันธ์เทียนกู่ซิงในปัจจุบันไร้กำลังที่จะต่อสู้กับพวกมันจริงๆก่อนที่ปีศาจพวกนั้นจะออกอาละวาดข้าหวังว่าดาวเทียนกู่จะมีมาตรการป้องกันที่แข็งแกร่งพอ สิ่งที่เฉินเซี่ยงกังวลมากที่สุดในตอนนี้ก็คือก่อนที่ปีศาจอยู่เสวียจะออกอาละวาดวิหารกาลเวลาจะก่อความไม่สงบแก่ดาวเทียนกู่ซึ่งพวกมันเป็นตัวปัญหาที่รับมือค่อนข้างยาก ท่านอาจารย์ปัจจุบันพวกท่านจำเป็นต้องระวังวิหารกาลเวลาเอาไว้ เฉินเซี่ยงกล่าวแม้กระทั่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตระกูล ยุเสวียก็ยังไม่ไวถูกพวกมันสร้างความปั่นป่วนข้าเกรงว่าพวกมันจะสร้างความบรรลัยในดาวเทียนกู่ของพวกเรา ขุมกำลังที่ต่อสู้กับปีศาจอยู่เสวียก็คือวิหารกาลเวลาแห่งโลกันเทียนกู่ชั้นที่2แต่เฉินเซี่ยงไม่รู้ว่าพวกมันจะมีการติดต่อกับวิหารกาลเวลาแห่งโลกันเทียนกู่ชั้นที่1หรือไม่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่แน่นอนก็คือไม่ว่าจะเป็นวิหารกาลเวลาจากสถานที่ใดพวกมันก็ล้วนเป็นตัวปัญหาที่ก่อความวุ่นวายไปทั่ว เรื่องนั้นข้ารู้ดีด้วยการที่ดาวเทียนกู่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วมันก็เป็นไปได้ว่าพวกบัดซบเหล่านั้นจะต้องวางแผนการร้ายโดยมีดาวเทียนกู่เป็นเป้าหมาย หังเจียนเทียนพยักหน้าเขาเองก็กังวลเกี่ยวกับวิหารกาลเวลาเช่นกัน สำหรับการรับมือกับวิหารกาลเวลาของโลกันเทียนกู่ชั้นที่หนึ่งนั้นไม่ควรเป็นเรื่องยากมากเกินไปเพราะกลุ่มร่างวิญญาณสามารถให้ตระกูลเทพอสูรเต่ามังกรรับมือกับพวกมันได้ เฉินเซี่ยงกล่าว ตอนนี้พวกเราสมาชิกสมาพันธ์เทียนกู่ซิงจะต้องเข้าสู้แก่นพิภพแห่งเซียนเพื่อเร่งการบ่มเพาะ หังเจียนเทียนกล่าว เฉินเซี่ยงออกจากวิหารท้าพิภพและเดินทางกลับไปยังดาราหกวิถีก่อนจะบอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงทำการควบคุมดาราหกวิถีให้โคจรไปในอวกาศ เดิมทีดาราหกวิถีอยู่จักรวาลที่ใกล้กับดาวเทียนกู่แต่ตอนนี้มันเริ่มโคจรไปยังทิศทางอื่นที่ห่างออกไป ทิศทางที่ดาราหกวิถีกำลังโคจรไปนั้นเป็นตำแหน่งที่มีดาวดวงมากมายลอยอยู่หนาแน่นในห้วงจักรวาล เหตุผลที่เฉินเซี่ยงต้องการไปยังตำแหน่งดังกล่าวก็เป็นเพราะเขากังวลว่าปีศาจยูเซเวียและวิหารกาลเวลาอาจจะมีการเคลื่อนไหวในที่แห่งนั้น แม้ว่าดวงดาวในพื้นที่ดังกล่าวจะมีระยะห่างจากกันค่อนข้างไกลแต่หากนำไปเปรียบเทียบกับพื้นที่จักรวาลอื่นแล้วนั้นพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นพื้นที่ที่มีดวงดาวกระจุกตัวหนาแน่นอย่างมาก เนื่องจากกระจกเทพหกวิถีมีกักเก็บแก่นดาราไว้เป็นจำนวนมาก ก็ทำให้มันสามารถใช้งานความสามารถที่ทรงพลังได้ดีขึ้น ยามนี้น้องสาวเสี่ยวจิงระดมพลังงานจากแก่นดาราผสานกับกระจกเทพหกวิถีก่อนจะปะทุเป็นคลื่นพลังสัมผัสศักดิ์แผ่พล่านไปรอบทิศทางเพื่อเรียนรู้ภูมิศาสตร์ของห้วงจักรวาล แดนอัคคีเป็นอาณาเขตจักรวาลอันไพศาล ดังนั้นการค้นคว้าภูมิศาสตร์ของแดนอัคคีจึงต้องใช้เวลานานมาก อีกทั้งยังจำเป็นต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาล หากไม่มีแก่นดาราจำนวนมากน้องสาวเสี่ยวจิงก็ไม่คิดจะทำสิ่งนี้อย่างแน่นอน ยามนี้น้องสาวเสี่ยวจิงต้องการปลดปล่อยคลื่นพลังสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ให้ครอบคลุมทั่วทั้งแดนอัคคีหากนางทำสำเร็จแผนภาพมายาธาโพลกันก็จะมีแผนที่ของแดนอัคคีอันมีรายละเอียดอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ การปลดปล่อยคลื่นพลังสัมผัสศักดิ์ออกไปในแต่ละครั้งมันจำเป็นต้องใช้พลังงานที่รุนแรงมากขึ้น ดังนั้นน้องสาวเสี่ยวจิงจึงตัดสินใจย้ายตำแหน่งไปเรื่อยๆเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกค้นพบจากใครอื่น กระบวนการนี้มีความคืบหน้าในทุกๆขณะทำให้น้องสาวเสี่ยวจิงมองเห็นสิ่งต่างๆในแดนอัคคีทีละน้อยและนางก็ค่อนข้างตกใจเกี่ยวกับมัน เสี่ยวจิงแดนอัคคีกว้างใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้เจ้าค้นพบอะไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามอย่างอยากรู้เห็นณขณะนี้ดารา6วิถีค่อยๆโคจรไปในพื้นที่จักรวาลอันมีดวงดาวหนาแน่นส่วนเฉินเซี่ยงกับน้องสาวเสี่ยวจิงยกย้ายตำแหน่งด้วยกระจกเทพ6วิถีพร้อมกับที่ปลดปล่อยคลื่นพลังสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง แดนอัคคียิ่งใหญ่มากมันใหญ่กว่าจักรวาลที่พวกเราเพิ่งเหยียบย่างนับหมื่นเท่า น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวสำหรับดวงดาวในแดนอัคคีคาดว่ามีไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านดวง มันใหญ่ขนาดนี้เชียวหรือ เฉินเซี่ยงอุทานอย่างตกตะลึง พี่ใหญ่ดูเหมือนพวกเราไม่ต้องร้อนใจในเรื่องปีศาจอยู่เสวียและวิหารกาลเวลาเกินไปนักแม้พวกมันจะแข็งแกร่งมากเพียงใดแต่ก็ไม่ควรยึดครองแดนอัคคีได้ทั้งหมดภายในระยะเวลาสั้นๆน้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว ต้องทราบด้วยว่าการเรียนรู้ทางภูมิศาสตร์แดนอัคคีของน้องสาวเสี่ยวจิงในตอนนี้ยังไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของแดนอัคคี เขตแดนต่างๆของโลกันเทียนกู่จะไม่ถูกขุมกำลังใดครอบครองอย่างสมบูรณ์อีกต่อไปเพราะหลังจากผ่านพ้นยุคมหาดาราวิญญาณดวงดาวทั้งหลายในโลกันเทียนกู่ก็อาจมีความคิดและอุดมการณ์ของตนเอง เฉินเซี่ยงมองไปยังดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียงแม้มันจะไม่มีแก่นดาราที่ทรงพลังแต่ดวงดาวระดับนี้มีอยู่เป็นจำนวนมาก พี่ใหญ่ข้าคิดว่าในยุคมหาดาราวิญญาณจะต้องมีดวงดาวไม่มากนักทว่าดวงดาวแต่ละดวงล้วนมีแก่นดาราที่ทรงพลัง น้องสาวเสี่ยวจิงตั้งประเด็นคาดเดาสำหรับดวงดาวในปัจจุบันแม้จะไม่มีแก่นดาราที่ทรงพลังแต่จำนวนของดวงดาวนั้นจะต้องมากกว่าดวงดาวในอดีตหลายเท่าตัว เฉินเซี่ยงครุ่นคิดตามก็กล่าวขึ้นว่าดูเหมือนดวงดาวในโลกันเทียนกู่จะได้ค้นพบวิธีทางในการพัฒนารูปแบบใหม่ ใช่ ดังนั้นตราบใดที่ดวงดาวมีขนาดใหญ่พอพวกมันก็จะไม่ตกอยู่ใต้การควบคุมของขุมกำลังหรือเผ่าพันธุ์ใดๆน้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวต่อให้เป็นปีศาจอยู่เสวียหรือวิหารกาลเวลาสิ่งที่พวกมันทำได้ย่อมมีเพียงการยึดครองพื้นที่เท่านั้นและถึงแม้พวกมันจะยึดครองดวงดาวได้หลายร้อยดวงแต่แดนอัคคีก็ยังมีดวงดาวมากมายอีกทั้งยังมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆต้องไม่ลืมว่าโลกันเทียนกูลกุ่นกู่งอยู่ระหว่างการขยายตัวโดยมีทั้งมหานภาศักดิ์มิติเวลาเทียนกู่และวัฏจักรท้าพิภพที่ถูกกลืนกินแต่ด้วยระยะทางที่ไกลห่างอย่างมากก็ทำให้เฉินเซี่ยงยังไม่ได้ค้นพบสรรพสิ่งที่มาจากวัฏจักรนั้นๆแต่ถึงอย่างไรดาวเทียนกู่ก็มีความพิเศษสิ่งนี้จะทำให้มันตกเป็นเป้าหมายของพวกวายร้าย เฉินเซี่ยงกล่าว ข้าเชื่อว่ากลุ่มร่างวิญญาณดวงดาวจะปกป้องดาวเทียนกู่สุดความสามารถ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็เคยเป็นสติวิญญาณดวงดาวมาก่อนและหากพวกเขาต้องการอยู่ในโลกันเทียนกู่ชั้นที่หนึ่งอย่างปลอดภัยในอนาคตพวกเขาจะต้องปกป้องดาวเทียนกู่อันเป็นที่มั่นสำคัญไว้ให้ได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เสี่ยวจิงตอนนี้เจ้าเรียนรู้ภูมิศาสตร์ทั้งหมดของแดนอัคคีแล้วหรือยัง เฉินเซี่ยงถาม บอกตามตรงว่าข้าไม่แน่ใจในเรื่องนี้เลยแต่ถ้าหากแดนอัคคีมีกำแพงมิติเป็นขอบเขตข้าก็บอกได้แค่ว่าตอนนี้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้ายังไม่กระทบกับกำแพงมิติของแดนอัคคี น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว เฉินเซี่ยงมองดูแผนที่จักรวาลที่ปรากฏบนกระจกเทพ6วิถีโดยที่มีจุดแสงเล็กๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งจุดแสงเล็กๆนี้ก็คือตำแหน่งของดวงดาวที่น้องสาวเสี่ยวจิงค้นพบ เสี่ยวจิงตอนนี้พวกเราสามารถเคลื่อนย้ายไปยังตำแหน่งต่างๆในแผนที่ได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม ส่วนใหญ่สามารถเคลื่อนย้ายระยะไกลได้แต่บางตำแหน่งก็ไม่สามารถทำได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว ตำแหน่งของกระจกเทพหักวิถีเป็นจุดแสงสีแดงและตอนนี้เฉินเซี่ยงมองดูจุดแสงสีขาวจำนวนมากจนเริ่มตาลาย เขาต้องการจะทดลองเคลื่อนย้ายตำแหน่งระยะไกลแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ใด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตระกูลเทพยุเสวียไม่สามารถเข้าถึงได้ในทันทีงั้นสินะแต่ถ้าหากพวกเราเคลื่อนย้ายไปตำแหน่งใกล้เคียงก็สามารถทำได้ใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าว มันน่าจะเป็นอย่างนั้น น้องสาวเสี่ยวจิงพวกเรามาลองกันดูก่อน กล่าวจบน้องสาวเสี่ยวจิงก็ระดมพลังจากแก่นดาราครั้นจึงปะทุพลังมิติอันแรงกล้า ด้วยพลังงานที่เพียงพอก็ทำให้กระจกเทพ6วิถีไม่จำเป็นต้องทำการทะลุมิติหลายครั้งต่อเนื่อง การเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติต้องใช้เวลาพอสมควรแตกต่างกับการทะลุมิติที่เป็นการย้ายตำแหน่งจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งอย่างฉับพลัน ผ่านไปได้สักพักกระจกเทพหักวิถีก็ปรากฏตัวใกล้กับตำแหน่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตระกูลเทพยู่เสวียครั้นแล้วเฉินเซี่ยงกับน้องสาวเสี่ยวจิงก็พบเห็นสิ่งที่น่าตกตะลึง ในห้วงจักรวาลแห่งนี้มีแก่นดาราหลายหมื่นดวงลอยอยู่ทั้งหมดเกาะกลุ่มเป็นวงกลมและวางตำแหน่งอย่างเป็นระเบียบ มหาข่ายพลังจากแก่นดารา น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวเสียงตื่นดูเหมือนพวกปีศาจอยู่เสวียกำลังจัดสร้างประตูมิติอย่าบอกนะว่าพวกมันต้องการเชื่อมต่อกับเขตแดนอื่น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ